สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู หมูกรอบ กุ้ง ผัดพริกเกลือ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบ และขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่คือวัตถุดิบต่างๆในการทำ หมูกรอบกุ้งผัดพริกเกลือ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย หมูกรอบ กุ้งแกะเปลือก พริกจินดา กระเทียม รากผักชี สับละเอียด น้ำตาลทราย ผงปรุงรส กระเทียมเจียว ต้นหอมซอย น้ำมันหอย เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ นำกระทะตั้งเตา แล้วเปิดไฟ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะครับ เมื่อเราใส่น้ำมันลงไปแล้ว เมื่อกระทะเริ่มร้อนเดี๋ยวเราก็จะทำการวนน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะนำกุ้งที่เราแกะเปลือกไว้ ลงมาลวนก่อนนะครับ กุ้งเราใช้เป็นกุ้งขาวนะครับ แกะเปลือก แล้วเอาเส้นดำออก เดี๋ยวเราก็จะลวนให้กุ้ง สุก สักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ทำการรวนไปเรื่อยๆ เมื่อรวนได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตักกุ้ง ขึ้นพักใส่จานเอาไว้ก่อนนะครับ เมนูนี้ก็ทำไม่ได้ยากนะครับ เมื่อเรานำกุ้งขึ้นพักใส่จานไว้ ต่อไปเราก็จะนำพริก กระเทียมรากผักชี ที่เรา สับละเอียดนะครับ ลงมาผัดรวนนะครับ ผัดรวนให้ พริกกระเทียมรากผักชีเรา สุกมีความหอมนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำ น้ำมันหอยนะครับใส่ลงไป แล้วเราก็จะทำการ ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ แล้วก็นำผงปรุงรสใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำหมูกรอบที่เราหั่นเป็นชิ้นไว้ใส่ลงไปนะครับ ตามด้วยกุ้ง ที่เรารวนไว้นะครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากัน กลิ่นหอม มากเลยนะครับ เมื่อ พริกกระเทียมรากผักชีเรา ผัดรวน จะมีความหอมน่าทานมากๆนะครับ เราก็จะผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเล็กน้อย ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะครับ เพื่อตัดรส แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมนู หมูกรอบกุ้งผัดพริกเกลือของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ทำไม่ยาก สำหรับวัตถุดิบต่างๆในการทำผมจะลงไว้ให้ด้านล่างนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่กระเทียมเจียว แล้วก็ต้นหอมซอยนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมนู หมูกรอบกุ้งผัดพริกเกลือของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ กลิ่นหอมชวนน่ารับทานมาก เดี๋ยวเรา ก็จะไปเตรียมตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟกันต่อเลยนะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆ เราก็จะเตรียมจานเดี๋ยวตักเสิร์ฟลงจานกันเลยครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชม ช่องนายเดี่ยวคนชิวๆกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ติดตามชมกันต่อไปว่าเมนูหน้า นายเดี่ยวคนชิวๆจะมีเมนู อะไรใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ติดตามชมกันอีกนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ นี่ หมูกรอบกุ้งผัดพริกเกลือ ของเราก็ จัดลงจาน พร้อมเสิร์ฟแล้ว สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ